กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมพลเอก เลิศรัตน์ รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา ขอขอบพระคุณที่ท่านประธานได้กรุณาให้ โอกาสกระผมในการอภิปรายรายงานประจำปี 2565 ของศาลรัฐธรรมนูญ ก่อนอื่นก็ ขอชื่นชมว่า รายงานก็จัดทำได้อย่างดียิ่งนะครับ มี เนื้อหาสาระครอบคลุมในทุกประเด็น ในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญนั้น นอกจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญแล้วกระผมก็ขอชื่นชม การทำงานของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา ซึ่งสามารถ วินิจฉัย เรื่องร้องเรียนต่างๆได้ อย่าง ทันกับเวลา แล้วก็เป็นที่ยอมรับผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เป็นที่ยอมรับของ พี่น้องประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่ง กระผมขออนุญาต ใช้เวลาไม่มากนักใน 2-3 ประเด็นนะครับ เนื่องจากเพิ่งได้อ่านรายงานในเช้าวันนี้ ประเด็นแรกในส่วนของงบการเงินเนี่ย ซึ่งอยู่ในหน้า 251 เนี่ยนะฮะ หน้า 251ผมมีข้อสังเกตอยู่ ในประเด็นของการตั้งงบประมาณ และของค่าใช้จ่าย อย่างถ้าเราดูปี 2564 รายได้มี 424 ล้านเศษ แต่รายจ่ายมีเพียง 264 ล้านเศษ ก็คือตั้งงบประมาณไว้สูงกว่า รายจ่ายจริงถึง 37.5% มาดูปี 2565 รายได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นรายได้จากงบประมาณแผ่นดิน มี 392 ล้านเศษ รายจ่ายมี 309 ล้านเศษ ตั้งสูงกว่า 82 ล้าน คือ20%สำหรับปี 64 ที่ รายจ่ายน้อย กว่าถึง 37.5% นั้น อาจจะเป็นเนื่องจาก เป็นปีที่มีโควิดระบาดนะฮะ โครงการต่างๆก็อาจจะไม่สามารถดำเนินการได้ ทั้งในเรื่องการเดินทางในประเทศต่างประเทศ ในเรื่องของโครงการ ก่อสร้างต่างๆก็ มีหลายโครงการที่ล่าช้า หรือแม้แต่โครงการจัดซื้อจัดหา ก็อยากจะเพียงแต่ ตั้งประเด็นไว้เป็นข้อสังเกตว่า <coughs> เมื่อตั้ง งบประมาณไว้สูงเนี่ยแต่ใช้จ่าย น้อยเนี่ยก็มีผลต่อการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐ ที่ไม่สามารถใช้จ่ายงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามที่ ได้ขอตั้งไปนะ แล้วก็ อยากเรียนถามว่าสมมุติว่ามีโครงการที่ ขอตั้งไปในแต่ละปีนั้น หากไม่ได้ดำเนินการ ยังนับงบประมาณส่วนนั้นไปดำเนินการกับโครงการเดิม ในปีต่อไปหรือไม่นะครับ หรือว่าผลักงบประมาณที่ไม่ได้ใช้จ่ายใน แต่ละปีเป็นงบ สะสมของศาลรัฐธรรมนูญไปเลย ก็อยากขอกราบเรียน สอบถามเป็นความรู้นะฮะ เรื่องที่สองเป็นเรื่อง ITA ซึ่ง ผู้แทนของ คณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ คือท่านปานเทพขออนุญาตเอ่ยนามท่าน ได้กรุณากล่าวไปแล้ว ส่วนหนึ่ง ITA ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ได้ 89.12% ใช่ครับ ก็ถือเป็นระดับ A เพราะระดับ A อยู่ที่85%ถึง94.99% แต่ท่านทราบไหมอย่างที่เนี่ยสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเนี่ย ได้ ITA ค่า ITA ถึง97% 98% นะ ทั้งที่มีบุคลากรมาก ตั้ง 1,600 คน แล้วก็มีภาระหน้าที่มากมายมหาศาล ก็อยากจะ ตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมจากที่ท่านปานเทพขออนุญาตเอ่ยนามท่าน ได้กล่าวไปแล้วว่า ปัญหา อยู่ที่ตรงไหน ผมอ่านดูก็มีปัญหาเรื่องการป้องกันการทุจริต ที่ได้คะแนนค่อนข้างต่ำ อันนี้ก็ คงจะสามารถดำเนินการได้ ถ้ามีการเข้าไปประเมินไปตรวจสอบไป วิเคราะห์ว่า ทำไม ถึงได้ ITA ไม่ใช่ต่ำแต่ยังไม่สูงเพียงพอเพราะมีคำว่าศาลขึ้นข้างหน้าเนี่ยถ้าไม่ได้99%เนี่ย ก็ต้องถือว่ายังไม่น่าภูมิใจนะครับ ก็ฝากท่านเลขาธิการได้กรุณา ให้ความสำคัญในประเด็นนี้ อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องงานประชาสัมพันธ์นะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญ มีบทบาทสำคัญต่อ การเมืองของประเทศ ต่อ คณะรัฐมนตรีต่อสภา เพราะเป็นแหล่งรวมของการวินิจฉัย และคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญยังผูกพันไป กับทุกองค์กร ตามที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ และบทบาท ภารกิจของศาลรัฐธรรมนูญเองก็มีค่อนข้างจะมากเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานต่างๆนะจึงเห็นได้ว่ามีเรื่องร้องเรียน ไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญปีละไม่ใช่น้อย แต่ผมคิดว่าประชาชนคนไทยเนี่ย ยังมีความเข้าใจในบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญ มีความเข้าใจในหลักนิติธรรม ไม่มากเพียงพอนะมันตรงนี้ก็ฝากศาลรัฐธรรมนูญไว้ว่า ผมเห็นข่าวที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ มีปฏิสัมพันธ์กับศาลรัฐธรรมนูญในต่างประเทศ อยู่เป็นประจำซึ่งทำได้ค่อนข้างดี แต่ในแง่ของข่าวสารที่จะประชาสัมพันธ์เผยแพร่ งานที่เกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องของรัฐธรรมนูญเอง และ ข่าวสารที่จะไปสู่พี่น้องประชาชน ยังค่อนข้างจะ มีน้อยนะครับค่อนข้างจะมีน้อย ไปดูโครงการหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ย ท่านมีโครงการพัฒนายุวชนศาลรัฐธรรมนูญ ชื่อดีมากเลยนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ใช้กันทุกแห่ง จะยุวชนหรือจะ ยังบลัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีกันแทบทุกสถาบันวปอ.ก็เพิ่งเปิดนะฮะ พลังงาน สถาบันพลังงานเขาก็มีสอนหลักสูตรสำหรับ ผู้ที่อายุไม่ถึง40ต่างๆเหล่านี้ แต่ท่านมีชื่อโครงการที่ดูสวยหรูแต่ทั้งปีท่านเปิดโครงการเดียว แล้วมีอยู่แค่3 วันเองอะ แล้วผู้เข้ารับการอบรมมี54คนอะ แต่เยาวชนไทยมีเป็น10 ล้านคนนะฮะ มันจะต้องมีวิธีการ แล้วก็มีแนวความคิดในการที่จะ ขยายนะขยาย เครือข่ายของท่านสู่เยาวชนสู่ สถาบันการศึกษาอย่างที่ท่านปานเทพขอเอ่ยทำได้กรุณาแนะนำไว้ในระดับหนึ่งเหมือนกันว่า ควรจะประสานกับกระทรวงที่เกี่ยวข้อง ที่จะเผยแพร่เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ ให้กับ พี่น้องประชาชนให้กับเยาวชนได้ มีโอกาสรับรู้ ก็จึงอยากจะกราบเรียนถามท่านเลขาธิการว่าผ่านท่านประธานวุฒิสภา งานประชาสัมพันธ์เนี่ย ในส่วนของ ภายในประเทศหรือไปสู่พี่น้องประชาชนเนี่ยท่านใช้ช่องทางอะไรบ้าง ท่านมีโครงการอะไรที่เป็นรูปธรรม และมีงบประมาณที่ตั้งไว้ เพื่องานนี้โดยเฉพาะชัดเจนมากน้อยเพียงใด ครับก็ ขอกราบขอบพระคุณนะฮะ ท่าน ประธานวุฒิสภาที่ให้โอกาสผมได้ อภิปรายเพิ่มเติม แล้วก็ขอบพระคุณท่าน สำนักเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญที่ได้กรุณามาชี้แจงในวันนี้ครับขอบพระคุณ